นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีสัตยภูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราทิตาคิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเกชัยชัยวรุณนายะเกชัยชัยรักเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโกวิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทนเวนะเตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทาทารัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาตโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยกังเอเต นะชัยยเตเชนะชัยยโสทีภวันตุเต เตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปทาคิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสหสัพเมหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอติกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินสาสนังยากากิปัฒนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหกาโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถารหัง